สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับแท็บเล็ตที่ชื่อแบรนด์ว่า Chuwi ครับผม บางคนอาจจะคุ้นๆ หรือบางคนอาจจะไม่คุ้นเลยนะครับ สาเหตุที่ผมบอกว่าอาจจะคุ้น เพราะว่าจริงๆแล้ว Chuwi เป็นแท็บเล็ตตัวแรกๆของช่องที่เรารีวิวแล้วก็ได้ หนึ่งแสน วิวนะครับ เอาละครับ มาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย Chuwi ตัวนี้ที่เราจะรีวิวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับวันนี้เรารีวิว Chuwi Hipad X กันเลยครับผม ไป เริ่มเลยครับคุณผู้ชม นี่ แกะแล้วครับ แกะแล้วครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับผม อ่า นะครับ เปิดแล้ว เปิดแล้ว โอเค อันนี้ก็เป็นกล่องน่าจะอะแดปเตอร์นะครับก่อนเลย เพราะแพ็คแกะออกด้านข้างอ่ะก็แปลกๆดีอีกแบบนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ ด้านในไม่มีอะไรแล้ว มาดูกันเลยครับคุณผู้ชม ล้อมด้วยไอ้โฟมแบบนี้เลยนะครับ โฟมทั้งชิ้นเลย ผมให้คุณผู้ชมดูนะครับ โฟมทั้งชิ้นเลย ตรงนี้ อ่ะ มาดูกันก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง ตรงนี้มีคู่มือนะครับ คู่มือทั้งหมดเลย เฮ้ย มันเอาออกยังไงอะ มัน อ๋อ ก็ใช้วิธีการ ยัดไส้แท็บเล็ตมาคุณผู้ชม เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่า เออ มันเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาออกแต่ทีละชิ้นทีละชิ้นไม่ใช่ ก็ยัดไส้มา เนี่ย เราก็ต้องดึงไส้ตัวแท็บเล็ตออกมาครับคุณผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยมาแล้วครับ พระเอกของเราดูกันคร่าวๆก่อนเนาะ อยากดูมากเลยอ่ะ นี่ เนี่ยฮะ มีการเล่นลวดลายแบบคล้ายๆเมื่อตอนตัวเก่าอยู่เลยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมีการลอยบากให้ดูเป็นเกมมิ่ง ในบรรดาแท็บเล็ตทุกตัวที่ผมรีวิวเนี่ย ถ้าพูดเฉพาะเรื่องของการดีไซน์ให้ดูเกมมิ่งเนี่ย ผมว่า Chuwi เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างทำให้เรารู้สึกถึงเกมมิ่งมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ในการดีไซน์นะนะครับ ในเรื่องสเปคเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคสำหรับอะแดปเตอร์อาจจะดูยากนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอ่านให้เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็น ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ก็คือ สิบ วัตต์ แหม ได้อะแดปเตอร์เรียกว่าเป็น standard มานะครับ ตรงนี้ เอาละครับ คุณผู้ชม มาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะครับ โอ้โห ปกติด้านข้างก่อนใช่ปะ วันนี้ขอรีวิวด้านหลังเถอะ เฮ้ย ไอ้วัสดุด้านหลังเนี่ย เนี่ย มันจะเป็น สีเทาแบบ สีเทาด้าน ให้คุณผู้ชมดูชัดๆนะครับ ดูหลายๆมุม มันสวยจริงๆนะ ผมย้ำอีกครั้งว่าเป็นแท็บเล็ต ที่ดีไซน์ gaming มากที่สุดแล้วในบรรดาแท็บเล็ตทั้งหมดที่ผมรีวิวนะครับ ในแบรนด์ Chuwi ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีกล้อง ตรงนี้มีการเล่นสีดำเข้มนะครับ เออ ดูสวยดีไปอีกแบบนะครับ มาดูด้านข้างกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม power button นะครับ เนี่ยที่นิ้วโป้งของผมเนี่ยครับ แล้วก็ต่อด้วยปุ่มเพิ่มลดเสียงตรงนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะมี ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็มีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องสำหรับใส่ซิมและ เอส ดี card เรามาดูกันครับ โอเคครับ เป็นช่องมาตรฐานนั่นก็คือ สอง ซิม หรือ หนึ่ง เอส ดี card บวก หนึ่ง ซิม นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย สำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะมีแถบแม่เหล็กเอาไว้รองรับคีย์บอร์ดนะครับ ผมย้ำเสมอว่าผมชอบไอ้ตรงแบบไอ้เครื่องที่มีด้านล่างแบบนี้มาก ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีใช้คีย์บอร์ด แต่วันหนึ่งถ้าเราต้องการใช้คีย์บอร์ดสำหรับตัวแท็บเล็ตมันเองเนี่ย เราสามารถซื้อมาต่อได้เลย เพราะว่าเขาทำช่องรองรับไว้ให้เราแล้วนะครับ แล้วก็ด้านสุดท้ายไม่มีอะไรเรียบๆ ผมอยากให้คุณผู้ชมดูรอบๆเครื่องตรงนี้ครับ ผมพูดบ่อยมากครับว่าเครื่องไหนที่มีการเล่นขอบเครื่องแบบนี้เนี่ย เนี่ย ไอ้ที่มันเป็นขอบเครื่องเล็กๆเนี่ยเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยเนี่ย ที่มันสะท้อนแสงที่มันแววแวววาวๆเนี่ยครับ ผมชอบมาก เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องเนี่ยดูพรีเมียมเลยครับ ตรงเนี้ย เนี่ยมีการเล่นขอบแบบเนี้ย เนี่ยรอบเครื่องเลยครับ ซึ่งผมว่า รอบนี้ดีไซน์ของ Chuwi เนี่ย โอเคเลยนะครับ ดู ทั้งดู gaming แล้วก็ดูพรีเมียมไปในตัวนะครับ และเช่นเดิมครับ เดี๋ยวรอผมใช้งานจริงนะครับ ประมาณ สอง สัปดาห์ แล้วเราก็จะกลับมารีวิวฉบับตัวเต็มให้สมบูรณ์กันครับ ก็ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วงแล้วนะครับ คุณผู้ชมมาครับ มารีวิวแบบจัดเต็มสไตล์เราเช่นเดิมนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวตัวแท็บเล็ตนะครับ มาเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวภายนอกกันนิดนึง พอใช้งานมาสักพักใหญ่ๆเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ คุณผู้ชม นั่นก็คือ นี่ครับ ด้านหลังไอ้สองช่องเนี้ย มันคือลำโพง ซ้ายและขวา เออ นะครับ เสียงมันออกจากช่องเนี้ยนะครับ เพราะว่า พอผมสังเกตเพิ่มเติม เออ มันไม่มีช่องลำโพงด้านขอบทุกด้านเลยนะครับ ไม่มีลำโพงเลย แล้วผมก็สังเกตว่า เอ้ย เสียงมันมาจากไหนอ่ะ อ๋อ มันมาจากไอ้สองช่องนี้ เออ นี่ครับ ไขข้อข้องใจที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่สอง พูดตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยแล้วกันนะครับ กล้องหน้าและกล้องหลัง ยังไม่ผ่านเหมือนแท็บเล็ตตัวอื่นยกเว้น Blackview ตัวเดียวที่ยังผ่านอยู่นะครับ ตอนนี้ที่ผมให้ผ่าน แต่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 ถึงแม้จะมีข้อติเยอะขนาดนี้นะครับ ผมบอกได้เลยวันนี้เรื่องสเปคเรื่องภายในมีเซอร์ไพรส์กันอีกแล้วครับคุณผู้ชม จะเป็นเซอร์ไพรส์อะไร ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับ ซี พี ยู Z นะครับ นี่ฮะ เริ่มต้นจาก CPU เป็น Helio P หกสิบ มีไม่กี่ตัวเท่านั้นครับที่ใช้ Helio ตั้งแต่รีวิวมา และ Chuwi เขาเลือกเป็น Helio P หกสิบ Helio P หกสิบ ตัวนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นใช้ในแท็บเล็ตมากเท่าไหร่ เพราะว่าแท็บเล็ตจีนส่วนใหญ่จะเลือกไปในทางของ ที หกหนึ่งศูนย์ กับ ที หกหนึ่งแปด นะครับ เรามาดูกันครับว่าวันนี้ Helio P หกสิบ จะทำให้เราประทับใจได้หรือเปล่า ต่อมาจะเป็น RAM นะครับ RAM จะอยู่ที่ สี่กิกครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ ROM จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก โอ้โห ROM ให้เยอะมาก หน้าจอนะครับจะเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ สิบ นิ้ว ค่าความละเอียดของหน้าจอเนี่ย สองร้อยยี่สิบสี่ ดี พี ไอ ครับ และตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ ผมขอพูดเกริ่นไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ จำเจ้าตัว Blackview Tab เก้า ได้ไหมครับ ตัวนั้นแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ แต่ตัวนี้อยู่แค่ เจ็ดพัน นะ และคลิปนี้เปรียบเทียบหมัดต่อหมัดกันอีกแล้วครับ เดี๋ยวรอรับชมได้เลยครับ สำหรับในส่วนของคะแนน ที ดี Mark นะครับ เริ่มที่ด่าน Slingshot เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด และ Slingshot Extreme จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ครับผม มาลงรายละเอียดกันนิดนึงครับ สำหรับ Slingshot Extreme เนี่ย Physical Score จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง และ Graphic Score อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ นะครับ ในด่านต่อมานะครับนั่นคือ Slingshot Extreme Slingshot Extreme เนี่ย Physical Score อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า และ Graphic Score อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ คะแนน พูดถึงเรื่องคะแนนกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันอยู่ขั้นระหว่าง ที หกหนึ่งศูนย์ กับ ที หกหนึ่งแปด แบบพอดีเป๊ะๆ ยกตัวอย่างแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ Slingshot Extreme ที หกหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ คะแนน และ ที หกหนึ่งแปด จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คะแนน ซึ่งเหมือนที่ผมบอกแล้วว่ามันมาขั้นระหว่างกลางก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก นะครับ และก็มาดูที่ จี พี เอส Test กันเลยครับ มาแล้วครับในส่วนของ จี พี เอส ครับ โอ้โห มาค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับ ตัวนี้ค่าความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่บวกลบ สาม เมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีให้เราเห็นถึง สี่สิบสอง ดวง ให้ใช้งานจริงได้ถึง สิบถึงสิบเอ็ด ดวงนะครับ ประมาณนี้เลย สำหรับ จี พี เอส ตัวนี้โอเคเลยครับ ผมสามารถใช้งานใช้งานนำทางในรถได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าต้องการ ในส่วนของ Sensor Box มีประมาณนี้เลยนะครับ คุณผู้ชม นี่ฮะ ใครสนใจตัวไหนดูเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ มาดูรีวิวในเรื่องเกมกันบ้างนะครับสำหรับเกมแรกเริ่มที่ อาร์ โอ วี ครับสำหรับ อาร์ โอ วี เนี่ยผมปรับสุดเช่นเดิมและเลือกเป็นโหมด หกสิบ เอฟ พี เอส ครับ บอกได้เลยครับว่าน่าประทับใจมาก และในที่นี้นะครับ Helio P หกสิบ ได้แสดงประสิทธิภาพให้เราเห็นแล้วครับว่าสามารถเล่น อาร์ โอ วี แบบ หกสิบ frame rate แล้วก็ปรับสุดได้สบายๆเลยครับ มาต่อกันที่ แอล แอล Wild Rift ครับสำหรับ แอล แอล Wild Rift เนี่ยจะหนักกว่า อาร์ โอ วี ขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะครับ แต่ผมก็ยังปรับเป็น Performance หกสิบ Frame Rate แน่นอนครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ยังไม่ทำให้เราผิดหวังครับ สามารถเล่น แอล แอล Wild Rift แบบ Performance หกสิบ Frame Rate ได้เช่นกันนะครับ แบบนิ่ง ๆ เลย โดยสรุปแล้วทั้ง อาร์ โอ วี แล้วก็ แอล แอล Wild Rift เนี่ยได้ หกสิบ Frame Rate ทั้งคู่แบบนิ่ง ๆ เลยครับ เรามาถึงกันในเกมที่สามแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับเกมที่สามเนี่ยเราก็ยังอยู่ในเกม เมอร์ โฟร์ หรือว่า เอ็ม ไอ อาร์ โฟร์ นะครับ เกมนี้ผมมองว่ามันสามารถทดสอบได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากให้ภาพมันสวยนิดนึงแล้วก็เล่นโอเคด้วยนะครับ ก็เลยย้ำอีกครั้งว่าปรับเป็น Low เกือบทั้งหมดยกเว้น Display Resolution นะครับ เป็นปรับเป็น Medium โดยสรุปนะครับสำหรับเกม เมอร์ โฟร์ ยังน่าประทับใจเช่นกันนะครับ ก็คือเล่นได้ลื่นๆแบบที่ผมบอกไปเลยนะครับ ว่าปรับอะไรบ้างประมาณนั้นเลยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป มาจบที่เกมสุดท้ายกันครับ นั่นก็คือ Genshin Impact ครับสำหรับ Genshin Impact เนี่ยแน่นอนครับกินสเปคแบบที่เรารู้ๆกันนะครับว่าเยอะขนาดไหน เราก็เลือกปรับเป็น Low ทั้งหมดนะครับ รวมถึงไอตัวปรับขอบหยักเนี่ยก็ปิดด้วยเช่นกันนะครับ คราวนี้ผมบอกได้เลย ลื่นและลื่นของจริง ถึงแม้ภาพมันจะไม่สวย ก็ตามนะครับ แต่คราวนี้ลื่นของจริงเลย เล่นได้จริงๆแล้วนะครับ ถ้าคุณยอมรับในความไม่สวยของภาพได้นะสำหรับ Helio P หกสิบ ตัวนี้นะครับ เล่นได้แล้วจริงๆ ซึ่งถ้าเป็น ที หกหนึ่งศูนย์ เนี่ย ตอนนั้นผมจะบอกว่ามันเพิ่งจะเริ่มเล่นได้ แต่ผมจะแนะนำไป ที หกหนึ่งแปด ซะมากกว่า แต่ Helio P หกสิบ เนี่ย มันทำให้เราเล่นได้แล้วครับ เล่นได้แบบลื่นๆเลยด้วย ถึงแม้ภาพจะไม่สวยก็ตาม เอาแหละ คนที่ดูรีวิว ที หกหนึ่งศูนย์ มาหลายตัวเนี่ย มาเจอ Helio P หกสิบ ตัวเนี้ยต้องมีใจสั่นกันบ้างเลยครับ เพราะว่าทำคะแนนในเรื่องเกมได้ดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับผมนะครับ ตัวนี้น่าประทับใจเลยทีเดียว ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยในเรื่องเกมเนี่ย Helio P หกสิบ ทำคะแนนและความน่าประทับใจได้ไม่น้อยเลยครับคุณผู้ชม แต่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 ครับคุณผู้ชม อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ Helio P หกสิบ ตัวนี้ยังมีความน่าเซอร์ไพรส์ไม่จบครับ มีเรื่องน่าประทับใจมากกว่านี้อีก เพราะอะไรครับ ไปดูรีวิวในหมวดอื่นกันต่อเลยครับคุณผู้ชม สำหรับหมวดโซเชียลมีเดียนะครับ ทั้ง Facebook ไลน์ แล้วก็ท่องเว็บไซต์เนี่ยอ่ะตรงนี้ลื่นๆอยู่แล้วครับ เล่นได้สบายๆตลอดทั้งวันเลย สุดท้ายนะครับ ในหมวดของเรื่องภาพเรื่องเสียง เรามาดูกันสักเล็กน้อยครับว่าเริ่มที่ TikTok นะครับสำหรับ TikTok มาดูกันหน่อยนะครับ วันนี้ผมเลือกปรับแสงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ปรับเสียงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฮะ โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้เลย และเข้าไปชม TikTok กันเลยครับตรงนี้ TikTok เนี่ยอาจจะยังเห็นอะไรไม่ชัดใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ YouTube ครับ น่าจะเริ่มเห็นอะไรชัดขึ้น และผมก็จะบอกคุณผู้ชมนะครับ การตั้งค่าของเรานะครับ เลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นี่เลยนะครับเป็นไงครับคุณผู้ชม ในเรื่องภาพเนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหมล่ะครับ แต่เรื่องเสียงเบาไหม เบานะครับ เพราะอะไร ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เริ่มจากด้านหลัง ลำโพงมันออกจากสองช่องนี้ จริงๆพอผมพอผมหมุนด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยมาให้ฟังมันดังฟังชัดขึ้นครับ แต่เนื่องจากเสียงมันออกด้านหลังอ่ะ เวลาเราดูอ่ะ ใครจะไปดูอย่างเงี้ย ไม่มีหรอก <laughs> ต้องดูอย่างเงี้ย แล้วเสียงมันพุ่งออกไปด้านหลังไงครับมันก็เลยเบา ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อเสียไหม มันก็ต้องเป็นข้อเสียแหละ ยอมรับนะครับ แล้วทำยังไงครับ เราต้องเพิ่มเสียงไงครับ ในแท็บเล็ตรุ่นอื่นเราอาจปรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราได้ยินในระดับที่เราโอเคแล้วใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยนะ กว่าจะเริ่มโอเคเนี่ย นี่ฮะ ต้องปรับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถึงจะได้รับเสียงที่โอเค โอเคครับ ในเรื่องเสียงก็ประมาณนี้เลย ผมสรุปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ สรุปว่าถ้าเทียบเท่ากับแท็บเล็ตตัวอื่นเนี่ย ตัวเนี้ยต้องเปิดดังกว่าตัวอื่นอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถึงจะได้ยินเสียงในระดับที่เท่าๆกันนะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมจะขอเพิ่มเสียงเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และมาต่อกันที่ Twitch เลยครับ
어, 멀시 멀시 back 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 멀시 back. 아, 씨, 아, 솔저, 솔저, right, right, right.
มาจบกันที่ Netflix ดีกว่าครับคุณผู้ชม คุณสมบัติการเล่น Netflix เนี่ยของเจ้าตัวนี้แน่นอนครับ ยังเล่นได้ในระดับ เอส ดี และเป็น แอล สาม ถือว่าเป็นมาตรฐานของแท็บเล็ตจีนทุกตัว
ใช่แล้ว
มันจะจบในพริบตาเดียว
ขอข้าดูหน่อย ฮ่าฮ่าเจ้าเก่งใช้ได้เลยนี่หว่า
ก่อนจะไปสรุปกันครับคุณผู้ชมเรามาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่กันก่อนครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้ผมย้ำอีกครั้งนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์และ Blackview อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นี่ผมปัดให้เลยนะครับ และ Alldocube กับ Teclast เนี่ยจะอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ Teclast Chuwi Blackview ใช้ CPU เป็น ที หกหนึ่งศูนย์ ทั้งหมด และผมจะยกตัวที่อยู่ได้นานที่สุดเลยนั่นก็คือ Blackview ตัวนั้นเนี่ยเราก็อึ้งกันไปแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเยอะแล้วก็อยู่ได้นาน ตัวนี้แบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ถ้วน แบตน้อยกว่าแล้วนะครับ ในเรื่องของการดูหนังฟังเพลง ตัวนี้เล่นได้ถึง สิบหก ชั่วโมง ตัวเลขคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ สิบหก ชั่วโมงบวกบวกโคตรนาน ข้ามคืนนะครับ ใครดูทั้งคืนเนี่ย ดูได้เลยครับ ในส่วนของการเล่นเกม เช่นกัน แสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทดสอบปล่อยบอท เมอร์โฟ แบบที่เราตั้งค่าตอนที่เราทดสอบเกม เมอร์โฟ นั่นแหละครับ อยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงบวกบวก ทั้งๆที่แบตเตอรี่น้อยกว่า แต่เป็นเพราะอะไรครับ ตรงนี้ผมไปดูสเปคแบบละเอียดมาพบว่า ที หกหนึ่งศูนย์ ค่า ที ดี พี หรือค่า power consumption เนี่ยอยู่ที่ สิบ วัตต์ แต่ตัวนี้ Helio P หกสิบ อยู่ที่ ห้า วัตต์เท่านั้น โอ้ย ค่า ที ดี พี น้อยโคตรๆ ถ้ายิ่งค่า ที ดี พี น้อยเนี่ย ก็คือกินแบตเตอรี่น้อยตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเลย มันทำให้ตัวนี้อยู่ได้นานมากๆ เมื่อจบเรื่องแบตเตอรี่เรามาสรุปกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาท ราคาตัวนี้ไม่ถูกเลยนะครับ ตัวอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Alldocube K-Pad Teclast เอ็ม สี่สิบ เอส อี หรือแม้แต่กระทั่ง Blackview Tab เก้า ที่เพิ่งรีวิวไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน กลางๆ บางตัวลงมาถึง ห้าพันสามร้อย ด้วยซ้ำไปนะครับ ตรงนี้มีช่วงราคาห่างกันอยู่ถึงประมาณ สามร้อย ถึง ห้าร้อย บาท สำหรับผมเองถ้าให้ผมเลือกแล้วก็สรุปนะครับ ตรงนี้ต้องเลือกเป็นปัจจัยเป็นข้อๆสำหรับผู้ใช้งานแล้วล่ะครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการสเปคเล่นเกมให้สุดนะครับ แน่นอนครับว่าต้องไป ที หกหนึ่งแปด เลย ซึ่ง ที หกหนึ่งแปด จะอยู่ใน เอ็ม สี่สิบ แต่ เอ็ม สี่สิบ ตัวนั้นเนี่ยต้องเพิ่มเงินนะครับ แล้วก็ไปอยู่ในระดับเกิน หกพัน และจะอยู่ใน หกพัน ต้นๆแล้วนะครับ ตัวนั้น ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เล่นเกมหนักขนาดนั้น จริงๆ ที หกหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็เริ่มเพียงพอแล้วครับ แล้วก็ประหยัดถึง ห้าร้อย บาทด้วยครับ อย่าลืมไปดูแท็บเล็ตรีวิวตัวอื่นๆด้วยนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกซื้อได้อย่างคุ้มค่าและคุ้มเงินของคุณผู้ชมมากที่สุดสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หากใครมีข้อสงสัยหรือแสดงความคิดเห็นนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เช่นเดิมเลย และผมก็จะมาร่วมตอบคำถามให้คุณผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ และพบกันใหม่กับการรีวิวครั้งถัดไปนะครับ สวัสดีครับ